พี่น้องที่ มีเกียรติที่ อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย สองสามวันก่อนที่เรา หากว่าเราติดตามข่าว แน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มีบุคคลหนึ่งที่เขานั้น ได้ตำหนิ ได้จาบจ้วง ศาสนาทูตของเรา และเป็นการสร้างความเจ็บปวด ให้กับมุสลิมทั่วโลก เพราะนี่คือการกระทำที่น่ารังเกียจ จากบุคคลหนึ่ง ที่ได้กล่าวตำหนิ ต่อท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย เรื่องเหล่านี้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ สำหรับพวกเราทุกคน หากเราย้อน หรือได้ศึกษาชีวประวัติ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว เราจะพบว่า ตลอดระยะเวลาของท่านนั้น ในการเรียกร้อง ไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั้น ได้ถูกใส่ร้าย ถูก จาบจ้วง ต่อผู้ที่ไม่หวังดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เป็นนบีท่านสุดท้าย และเป็นนบีที่ดีที่สุด และเป็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ ได้รับความเมตตา จากอัลลอฮ์มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่อยู่ในประชาชาติของท่าน พี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีน เราไม่ได้ส่งเจ้ามา เว้นแต่อะไรครับเป็นความเมตตาให้กับประชาชาติทั้งหลาย ละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุลฮัสนะ และแน่นอน สำหรับพวกท่านนั้นมีรอซูล มีศาสนทูตของอัลลอฮ์ที่เป็นแบบอย่างที่ดีเลิศ พี่น้องครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้น ไม่ว่าจะเป็นการ กระทำอะไรก็ตาม ที่เป็นการตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ ต่อศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น หากบุคคลนั้นก็เป็นมุสลิมและมีเจตนาที่จะกระทำดังกล่าวนั้น จะทำให้เขานั้น สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม อย่างแน่นอน และแน่นอนพี่น้องครับ ในหลายๆองค์การของอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พูดปลอบใจท่านรอซูลุลลอฮ์ ในการเผยแพร่ศาสนาย่อมมีอุปสรรคย่อมมีการดูถูกย่อมมีการเหยียดหยาม ต่างๆมากมายไม่ว่ามาจากคำพูดการกระทำ ที่มีต่อท่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับวะละกอดิสตุฮซิอาบิรุซุลินมินกับลิก อัลลอฮ์บอกว่าและแน่นอนแล้ว นะครับได้มีการเยาะเย้ย ดูถูก กับบรรดานบีก่อนๆมานี้แล้วก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัด ฟะฮากบิลลซีนะซาคิรูมินฮุม และคนที่ล้อเลียน ดูถูก ปฏิเสธ บุคคลเหล่านี้จะไม่รอดพ้นจากการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากานูบิฮิยัสตะฮซิอูนจากสิ่งที่เขานั้น เยาะเย้ยต่อท่าน ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ จากคำพูดมากมายที่บรรดามุชริกีน ได้กระทำต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรครับวะกอลัลกาฟิรูนะฮาซาซาฮิรุนกัซซาบ บรรดาผู้ที่ปฏิเสธนั้น กล่าวว่า นี่คือคนที่เป็นนักไสยศาสตร์ เป็นจอมโกหก นี่คือคำพูดที่รุนแรงที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในตอนที่ท่านนบีนั้นได้เผยแพร่ศาสนาอยู่ที่นครมักกะฮ์ พี่น้องครับไม่มีสิ่งใดที่มันจะรุนแรงกับบรรดามุชริกกับที่พวกเขานั้นได้ให้ร้าย กล่าวตำหนิต่อท่านศาสดามุฮัมมัด เท่ากับบรรดามุชริกีนอีกแล้ว นอกจากคำพูดของพวกเขาแล้ว การกระทำของพวกเขา อย่างมาก ที่ต้องการที่จะขัดขวาง ต่อการเผยแพร่ศาสนา สู่การเรียกร้อง ไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากว่าเราศึกษาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต เราจะรับรู้ถึงความอดทนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมาก พี่น้องครับ ในช่วงแรกของการเรียกร้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านนบีเผยแพร่อยู่อย่างลับๆเป็นระยะเวลาสามปี เพื่อต้องการที่จะให้เครือญาติคนรู้จักคนสนิท ได้ยอมรับ ในคำเรียกร้องของท่านศาสดามุฮัมมัด หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็ได้ประทานอายะกุรอานวะอังซิรอาชีเราะตะกัลอักรอบีน นะครับให้มุฮัมมัดนั้นไปเรียกร้อง นะครับต่อบรรดาเครือญาติของท่าน นะครับคนใกล้ชิดของท่าน เมื่อโองการนี้ถูกประทานลงมาพี่น้องครับคนแรกๆที่เข้ารับอิสลามไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักรท่านอัมมาร์ นะครับและครอบครัวของท่านอัมมาร์ แล้วก็ท่านซุเฮบท่านบิลาลท่านมิกดาด นี่คือบุคคลแรกๆที่เข้ารับอิสลาม และศรัทธาอีมานต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับ วะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีการประกาศเรียกร้อง ต่อบรรดาเครือญาติ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขึ้นไปยังภูเขาซอฟา นะครับ และก็เรียกร้องต่อบรรดากลุ่มชนของกุเรชนะครับบะนีฟิฮรินบะนีอาดี นะครับให้มารวมตัวกัน แต่ปรากฏว่า ในการรวมตัวครั้งนั้น มีอบูละฮับอยู่ด้วยซึ่งเป็นอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าเอาไหม ฉันจะบอกถึงสิ่งหนึ่ง หากว่า ศัตรูเนี่ยกำลังจะเข้ามาจู่โจมพวกท่านเนี่ย พวกท่านเนี่ยจะมีจะเชื่อไหมต่อคำพูดของท่านต่อคำพูดของฉัน อะกุนตุมมุซัดดิกีนบีบอกว่าพวกท่านเนี่ยจะเชื่อต่อคำพูดของฉันไหมหากว่ามีศัตรูเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาจู่โจมต่อกลุ่มชนของพวกพวกท่านเนี่ย พวกเขาก็บอกว่าพวกเราเชื่อในสิ่งที่ท่านนบีพูดเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยพูดจาโกหก ไม่เคยพูดจาไร้สาระ ทุกอย่างที่ท่านนบีพูดนั้น นะครับเป็นความจริงทั้งหมด และนบีก็พูดบอกว่าฟะอินนีนาซีรุละกุมบัยนะยะดัยอาซาบินชะดีดนบีบอกว่าฉันจะมาเตือน พวกท่านทั้งหลาย ซึ่งในวันหนึ่งที่ต้องเผชิญกับการลงโทษอันอย่างเจ็บปวด พี่น้องครับเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนต่อบรรดาชาวกุเรช ปรากฏว่าอบูละฮับนั้น ก็บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตับบัลละกะซาอิรันยอม ขอให้วันนี้มันพินาศ ขอให้ชีวิตของท่านนบีนั้นพินาศ นะครับตลอดระยะเวลาทั้งวันเนี่ย ขอให้มันพินาศ ปรากฏว่าอะไรครับ เมื่ออบูละฮับนั้น ได้กล่าวคำ สาปแช่งต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว และบอกว่าอะลิฮาซาญะมะตะนา แค่เพียงคำพูดนี้หรือที่เราต้องมารวมตัว มารับฟังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทานอายะห์กุรอานในซูเราะห์ นะครับอัลมาซัดบอกว่าตับบัดยะดาอบีลาฮบิวะตับ มือทั้งสองของอบูละฮับจงพินาศและมันก็ได้พินาศแล้วพี่น้องครับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากบุคคลที่ พยายามที่จะกัดขวางทำร้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ เรารู้ไหมว่าจุดจบของอบูละฮับเป็นอย่างไร นะครับอบูละฮับนั้นป่วย นะครับจนกระทั่งว่าเสียชีวิตจนกระทั่งว่าร่างของเขานั้นไม่สามารถที่จะอาบน้ำได้ นะครับ และต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรครับมาอักนาอันุมาละฮูวะมากะซับ นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งอบูละฮับก็บอกว่า หากคำพูดของ คำพูดของมุฮัมมัดเป็นจริงเนี่ยนะครับ ฉันจะเอาทรัพย์สินเอาลูกหลานที่ฉันมีอยู่เนี่ยนะครับทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ย ไปประกันชีวิตของฉันในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ก็เลยบอกว่ามาอักนาอันุมาลูวะมากะซับ ทรัพย์สินของเขาและสิ่งที่เขาหามานั้นมันจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดจากการลงโทษที่จะมีต่อเขาในวันกิยามะห์ ซยัสลานารันซาตะละฮับนะครับและเขาก็จะเข้าไปสู่ในไฟนรกนะครับอันลุกโชน หลังจากนั้นต่อมาพี่น้องครับ ไม่เพียงเป็นอบูละฮับอย่างเดียวเท่านั้น อุมมุลจามีนซึ่งเป็นภรรยาของอบูละฮับ ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์นี้เช่นเดียวกัน นะครับนางนั้นคอยที่จะ ขัดขวางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมช่วยเหลืออบูละฮับในการกล่าวร้ายในการยับยั้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ให้เผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับวะมรออะตุฮัมมาละตัลฮะตับ และภรรยาของเขานั้นนางเป็นผู้แบกฟืนนั่นหมายถึงว่า ในวันกิยามะห์นั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อุมมุลจามีนั้น เป็นคนที่แบกฟืนไปสุมไฟ ในนรกญะฮันนัม นี่คือบทลงโทษของพวกเขาเพราะเขา ช่วยสามีของ ของเขานะครับในการให้ร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ก็จะให้นางนั้นแบกฟืนนะครับเพื่อที่จะไปสุมไฟในนรกญะฮันนัม วะฟีจีดีฮาฮับลุมมิมมะซัดนะครับและก็ที่คอของนางนั้นมีเชือกที่ถักด้วยใยอินทผลัมนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งนะครับในช่วงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น อยู่ที่นครมักกะฮ์ ปรากฏว่าอุมมุลจามีนั้นเอาขวากน้ำสิ่งที่เป็นอันตรายไปวางตามถนนหนทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์เดินไปยังมัสยิด นี่คือการกระทำของนางนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวโทษเอาไว้ทั้งอบูละฮับและอุมมุลจามีน พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ท่านอับดุลลาห์บินมัสอูด นะครับได้กล่าวว่า ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ละหมาดอยู่ที่นครมักกะฮ์คืออยู่ใกล้กับบัยตุลลอฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการสุญูด ในขณะที่สุญูดละหมาดนั้น บรรดากุเรช ต่างก็หัวเราะและก็เยาะเย้ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และปรากฏว่าในขณะนั้นเนี่ยอุกบะห์บินอบีมุอัยซ นะครับ ได้มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์และก็เห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำลังจะสุญูดนะครับกำลังจะก้มสุญูดละหมาด อุกบะห์เนี่ยนะครับเป็นคนเนี่ยนะครับให้ไปเอานะครับเอาของเน่าๆที่มาจากตัวของอูฐนะครับเป็น เป็นรกของอูฐนะครับ นั่นก็จะเป็นไส้เป็นของสกปรกต่างๆมากมายของสัตว์นะครับ เอามาไว้ที่หลังของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ไม่ลุกขึ้นนะครับจนกระทั่งว่า ฟาติมาเนี่ยอายุประมาณแปดขวบเนี่ยนะครับเป็นลูกของท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยก็ได้มาเอาสิ่งสกปรกออกจากหลังของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ แต่ถึงการกระทำอันหนักหนาที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านนบีนั้น ท่านนบีไม่ได้มีการตอบโต้อย่างไรเว้นแต่มีความอดทนต่อสิ่งที่พวกเขากระทำบางครั้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นยังขออภัยโทษให้กับพวกเขาเพราะสิ่งที่พวกเขากระทำนั้นพวกเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำพี่น้องครับนี่คือความอดทนของนบีของเรามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะเดียวกันพี่น้องครับ การทำร้ายต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไป เผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ที่เมืองตอเอฟ เมื่อสิ้นหวังจากคนนครมักกะฮ์ ก็ต้องหาที่อื่น ที่มีกลุ่มชนอื่นเผ่าบะนีสกีฟที่เมืองตอเอฟ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปกับท่านเซดบินฮาริซะห์ ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาเหล่านั้นตอบโต้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับการขว้าง ก้อนหิน เลือดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหลยันตาตุ่ม เซดบินฮาริซะห์พี่น้องครับเอามือกันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่สามารถที่จะปกป้องท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา บอกว่าไม่มีวันใดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น เจ็บปวด มากไปกว่าวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นโดนทำร้ายที่เมืองตอเอฟ โดนเผ่าบะนีสกีฟทำร้าย แต่ถึงขนาดนั้นพี่น้องครับ พี่น้องดูความเมตตาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่มีต่ออุมมะห์ของท่าน ในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่ง มลาอิกะห์ แห่งภูแห่งภูเขาเนี่ย มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ แล้วก็บอกกับท่านนบีบอกว่าอะไรครับ บอกว่ายามุฮัมมัด กอลาซาลิกะฟีมาชิตะอินชิตะอันอุตบิกะอะลัยฮิมอักชบัย มลาอิกะห์แห่งภูเขาเนี่ย มาหาท่านนบีแล้วก็บอกว่า สิ่งใดที่เจ้าปรารถนา หากว่าท่านต้องการที่จะให้ภูเขาทั้งสองลูก อักชบัยหมายถึงว่าภูเขาระหว่างนครมักกะห์สองลูกเนี่ย เอาไปทำลายเมืองตอเอฟ เผ่าบะนีสกีฟ เพื่อที่จะให้สูญสิ้นไป ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเจ็บถึงปางตายพี่น้องครับ ไม่มีวันใดที่ท่านรอซูลเจ็บมากเท่ากับวันที่ท่านนบีนั้นไปเผยแพร่ศาสนาที่เมืองตอเอฟ แต่ด้วยคำพูด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับมลาอิกะห์บอกว่าอะไรครับบัลอาร์จูอายุคริจัลลอฮ์มินอัสลาบิฮิมมะยะบุดุลลอฮ์วะฮดะฮุลายุชริกุบิฮิชัยอา นบีพูดบอกว่าฉันหวังที่จะให้พวกเขาเหล่านั้น หวังที่จะให้อัลลอฮ์นั้น ให้บรรดาคนเมืองตอเอฟหรือชนเผ่านะที่ตรงนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆของเขานั้น หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเป็นคนคนที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และไม่มีภาคีใดๆพี่น้องครับ นี่คือศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราอุสวะตุลฮัสนะที่เป็นแบบอย่างที่ดีเลิศ เป็นแบบอย่างที่บรรดาบรรดามาลาอิกะห์นั้นยังสรรเสริญให้เขา ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตลอดจนการทำร้าย การด่าทอ ที่เกิดขึ้นในนครมักกะห์นั้นแน่นอนพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายด้วยกับความอดทน และความปลอบใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และตลอดจนการทำร้ายที่เกิดขึ้นกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านบิลาล ครอบครัวของท่านอัมมาร์บินยาซิร นะครับซึ่งเป็นครอบครัวแรก ที่เสียชีวิตบนพื้นแผ่นดินนครมักกะห์หลังจากที่ท่านนบีนั้นได้ประกาศศาสนาเรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือบรรดาซอฮาบะห์ให้รอดพ้นจากการทำร้ายได้ ในขณะที่ท่านนบีนั้นเดินผ่าน ครอบครัวของท่านอัมมาร์ นะครับท่านอัมมาร์เนี่ยนะครับ มีแม่ชื่อสุมัยยะห์ และก็มีน้องชื่ออับดุลลอฮ์ ทุกคน นะครับเสียชีวิต อันเนื่องมาจากการถูกทำร้ายที่นครมักกะฮ์หมด นะครับยกเว้นท่านอัมมาร์คนเดียวที่รอดชีวิต พี่น้องรู้ไหมว่า ท่านหญิงสุมัยยะห์ ซึ่งเป็นแม่ของท่านอัมมาร์นั้น ถูกแทง จากข้างหน้า ต่อหน้าท่านอัมมาร์ต่อหน้าน้องต่อหน้าพ่อ แต่ขณะนั้นนางก็ ไม่ยอมที่จะละทิ้งศาสนาของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือการอดทน กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับการทรมาน ที่จะให้ละทิ้งศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นการนำมากล่าวให้เรานั้นได้รับทราบว่านี่คือความอดทนที่ยิ่งใหญ่ บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺจะช่วยเหลือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอะไรครับ ซับรอะลาอาลยาซีร ฟะอินนะมะอุอิดะกุมุลญันนะห์นบีบอกว่าให้อดทน ครอบครัวของยาซีร แท้จริงแล้ว สถานที่ที่พวกท่านถูกสัญญาไว้นั่นคือสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ ในทุกวันนี้จะมีการจาบจ้วงมีการล้อเลียนมีการกล่าววิพากษ์วิจารณ์ ต่อศาสดาของเรา แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกป้อง เพราะอัลลอฮฺบอกว่าอินนากะไฟนากันมุสตะฮซีอีนแท้จริงแล้วเราได้ปกป้องเจ้าจากผู้ที่เยาะเย้ยล้อเลียนและแน่นอนพี่น้องกับคนที่กระทำเหล่านี้จะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน และอัลลอฮฺบอกว่าอะไรครับอินนาชานิอากาวัลอับตัร นะครับในซูเราะห์เกาซัรอัลลอฮฺบอกว่า แท้จริงแล้วผู้ที่เยาะเย้ย นะครับเกลียดชังต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นบุคคลที่จะไม่มีความสิริมงคลไม่มีเกียรตินะครับในการใช้ชีวิตจะไม่มีความดีงามทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า และสิ่งที่เราสามารถที่จะกระทำได้ จากการแสดงออกจากการ แสดงความรักต่อนบีของเรา สิ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือการเชื่อ ในสิ่งที่ท่านนบีบอกเพราะนี่คือหนึ่งในหลักการอีหม่าน เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรักนบีของเรามากกว่าทรัพย์ของเราลูกของเราภรรยาของเรามากกว่าชีวิตของเราด้วยซ้ำ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คนหนึ่งจะไม่ยัง อีหม่านของเขาจะยังไม่สมบูรณ์จนกว่าเขานั้นจะให้นบีมุฮัมมัดนั้นเป็นที่รักยิ่งแก่เขามากกว่าตัวของเขาทรัพย์ของเขาครอบครัวของเขาภรรยาของเขา ฉะนั้นพี่น้องครับ เราจะต้องเชื่อในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมา แล้วเราเชื่อแล้ว เราก็จะต้องปฏิบัติตาม ในสิ่งที่ท่านนบีบอกด้วย นะครับ เราบอกว่าเรารักนบี เราบอกว่าเราเชื่อ แต่การกระทำของเรามันสอดคล้องกันหรือไม่ เพราะสิ่งที่จะทำให้เราได้เห็นชัดถึงความรักที่มีต่อนบีของเรานั้นคือการปฏิบัติตาม ต่อคำสั่งคำสอนเพราะอะไรครับพี่น้อง อัลลอฮ์บอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์ยักฟิรละกุมซุนูบะกุม อัลลอฮ์บอกว่ามุฮัมมัด หากว่าพวกเจ้านั้น อยากจะให้อัลลอฮ์รักเนี่ย ฟัตตะบิอูนีคือจงปฏิบัติตามนบี และอัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่านและจะอภัยโทษจากความผิดของพวกท่านทั้งหลาย เมื่อเราเชื่อแล้ว เราปฏิบัติแล้ว เราก็จะต้องปกป้องนบี นะครับชี้แจงในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของศาสนานะครับเพราะการนำหลักคำสอนที่ถูกต้องไปเผยแพร่นั้นเป็นหนึ่งในเกียรติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบกับเขาให้กับเขาในวันในวันโลกนี้ในโลกนี้และในวันหน้า นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับนัดรัลลอฮะอิมรออันซะมีอะมะกอละตีฟะวะอาฮาวะฮาฟิซฮาวะบัลละกฮานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับ คนคนหนึ่งเนี่ยที่อัลลอฮ์จะยกเกียรติเขา ให้เกียรติให้ตำแหน่งให้เขามีรัศมีเนี่ยคือคนที่เขาได้รับ ฟังคำสอนของท่านนบี นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันท่องจำแล้วก็ฟะบัลละกอฮาและนำไปเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วย ปกป้องศาสนาทูตของเราและเป็นการส่งเสริมเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวอีกว่ามันดะอาอิลัลฮุดานะครับ มันดะอาอิลาฮุดากานะละฮูมินัลอัจริมิสลูจูริมันตะบิอะนะครับใครที่เรียกร้องไปสู่แนวทางที่ถูกต้องนะครับเขาก็จะได้รับผลบุญนะครับกับบุคคลที่เขานั้นได้ปฏิบัติตามในนั้นด้วยฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายนะครับ มากมายนะครับสิ่งที่เราสามารถที่จะแสดงออกในเรื่องความรักและการปกป้องศาสนาทูตของเราและสุดท้ายพี่น้องครับเกียรติที่เรานั้น จะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงความรัก จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และ รายงานจากหะดีษท่านบุคอรีนะครับท่านอานัสบินมาลิกบอกว่าอะไรครับมีอาหรับคนหนึ่งนะครับมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกล่าวว่ามัตัสซาอะ วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับผู้ชายคนนี้บอกว่า มาอะดัตตะละฮา นะครับผู้ชายคนนี้มาถามว่านบีว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่วันสิ้นโลกจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่ ท่านนบีตอบกลับไปว่าและอะไรบ้างที่เจ้านั้นได้เตรียมเอาไว้สำหรับวันกิยามะห์ ผู้ชายคนนี้ก็ตอบกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฮุบบุลลอฮิวะรอซูลิ นะครับ ตอบแค่เพียงคำเดียวครับฉันรักอัลลอฮ์ รักรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็บอกว่าอันตะมะอามันอะฮบับตะนะครับนบีบอกว่าอันตะมะอามันอะฮบับตะและเจ้าก็จะได้อยู่กับคนที่เจ้ารัก หลังจากนั้นพี่น้องครับ ไม่มีคำพูดใดเลยที่ทำให้บรรดาซอฮาบะห์ ที่ได้รับฟังคำของท่านนบีแล้วนั้นจะมีความปิติยินดีต่อ คำสอนนี้อีกแล้วท่านอานัสบินมาลิกบอกว่าอะไรครับ มันไม่มีสิ่งใดเลยที่จะทำให้เรามีความดีใจมากเท่ากับคำสอนอันนี้ นะครับเพราะอะไรครับเรานั้นรักอัลลอฮ์และรักรอซูลุลลอฮ์ถึงแม้ว่าการงานของเรานั้นจะไม่สามารถเทียบเท่ากับท่านอบูบักรท่านอุมัรแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้อยู่ร่วมกับเขาคือความรักที่มีต่อท่านนบีและบรรดาสาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการแสดงออกและการปกป้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการปฏิบัติการเชื่อนะครับและการละทิ้งสิ่งที่เป็นบิดอะห์และค้านต่อหลักการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในสวนสวรรค์ร่วมกับบรรดาอัมบิยะห์ร่วมกับบรรดาคนดี ทั้งหลายในวันกิยามะห์